หยุดก่อนนี้หยุดขายก่อนนี้เอาโต๊ะออก
ไม่ให้อายบ้านนา
เอาโต๊ะออก
น้อง กลับคืนมา
น่ารัก
คิดจะไปไม่ลาปีหน้า ให้อยู่ต้องโยกจบแล้วนะ
โยกโยกจะมีเดียว
ตาร่วง ในดวงพุ่มพวง
เอามือปัดผมด้วยดิมือปัดผม เออ เออ เอาหยุดหยุดเพลงวันนี้หยุดเพลงวันนี้ หยุดเพลง อันนี้คือคุณชาลีที่ได้รับการปรับ ปรับโฉมจากคุณเจมี่ เอาเชิญค่ะ เชิญเชิญเชิญ ชาลีโฉมใหม่ค่ะ
เป็นไงฮะ
ขอบคุณเจมมี่มากเลยนะครับที่ทำให้ชีวิตของผมได้กลับมามีชีวิตชีวาอีกทีหนึ่ง
บอกแล้วสีสันสดใสดูดีมีสกุลขึ้นมาทันทีเลยนะแต่ที่แตะเป็นนัดเดียวบอกแล้วโอ้โห
อันนี้พูดตรงนะ ก่อนหน้านี้ก็ดีนะ
<laughs> ลุงนี้โอเค
เอาเชิญคุณไปนั่งเลยค่ะ คุณนั่งค่ะ
เอาเลย
นั่งก่อน
ได้ฮะ
นั่งสัมภาษณ์สักครู่นะคะ คุณเจมี่นั่งด้วยค่ะ นั่งเลยนั่งเลย
ระหว่างนี้เพื่อนๆไปกดกระดาษ
อ่า